บอลทิป VIP ตัวจริงบอลทิป VIP จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะเหมือนกับทัวร์จีน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube บอลทิปครับที่จะมีบทวิเคราะห์บอลมาฝากกันทุกวันครับวันนี้ก็เช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์อยากจะฝากครับเรามีกลุ่มทีเด็ด VIP ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็งครับระดับความมั่นใจ 80-90% ครับโดยสถิติย้อนหลัง 11 วันล่าสุดครับเข้าถึง 10 วันด้วยกันครับและตายเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นครับเรียกว่ารับทรัพย์กันยาวๆเลยครับนอกจากนี้ในกลุ่มราย VIP ยังมีแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสดจากเซียนต่างๆด้วยนะครับรับทรัพย์กันตลอดทั้งวันอีกด้วยครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครับสามารถแอดไปตามลิงก์ไลน์ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยครับเพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มครับเอาละครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์บอลของเราครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 1 ด้วยฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างอันตายาสปอร์ครับทีมอันดับ 12 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชิวาสปอร์ครับทีมอันดับ 4 ของตารางซึ่งคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ฝั่งของทีมเยือนชีวาสปอร์ต่อปอด้วยกันครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านอันตายาสปอร์ครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมครับเสมอ 2 เกมและแพ้เพียง 1 เกมเท่านั้นส่วนผลงาน5เกมหลังสุดของทีมเยือนชีวาสปอร์ครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมครับเสมอ 2 เกมและหลุดแพ้เพียงแค่ 1 เกมเช่นเดียวกันครับด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านอันดายาสปอร์ครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเสมอกับแอนแคลบิลดิจีมาด้วยสกอร์ 1-1 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับด้านสภาพความพร้อมก่อนทำศึกวันนี้ของพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ 2 รายด้วยกันนั่นก็คือโพซี่ซาเรสครับกับฮาเบียเดียออสแท็กครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ครับโดยมีการคาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-1-4-1 ครับโดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างอาดียาโฮวิดครับรอเป็นทีเด็ดในเกมนี้และคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ด้วยเช่นกันครับในส่วนของแดนกลางครับจะใช้งานของเฟรดดี้ครับกับโฮเมิร์ดครับที่จะคอยปั้นเกมในแดนกลางและ support กองหน้าเป้าอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนชีวาสปอร์ครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับการาตาสลายมาด้วยสกอร์ 2-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับโดยในเกมวันนี้ครับพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ 5 รายด้วยกันนั่นก็คือเซเกรีบาก้าครับซิยาอาราวครับเอโดกันเยชิปเยฟครับและเปต้าสกูเบติครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดครับในส่วนของอีกคนนั้นก็คือเฟอร์นาโดติดโทษแบนครับไม่สามารถลงสนามได้เช่นเดียวกันครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 ครับโดยจะวางมุตาฟาบาตาบาโลครับยืนเป็นหน้าเป้าคอยจบสกอร์ในเกมนี้และจะมี3ประสานกลางรุกอย่างเอมรีคิรินครับ ยานดัตครับและออกเตคินครับที่จะคอยสนับสนุนอยู่ใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านอันตายาสปอร์ครับผลงานที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าแย่สุดๆครับโดยการไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดทุกรายการครับแถมผลงานในบ้านของตัวเองก็ไม่ดีด้วยเช่นกันครับโดยการเอาชนะได้เพียงแค่1เกมจาก6เกมหลังสุดครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนชีวาสปอร์ครับช่วงหลังเรียกว่าทำผลงานได้แกร่งสุดๆครับโดยการไม่แพ้ใครมาแล้ว3เกมติดและ3เกมนี้ก็เก็บชัยไปได้ถึง2เกมด้วยกันครับแถมผลงานโดยรวมก็ดีไม่แพ้กันครับโดยการหลุดแพ้เพียงแค่1เกมจาก7เกมหลังสุดทุกรายการครับและการแพ้1ครั้งก็คือการแพ้ต่อจากฝูงอย่างแทบสุดสปอร์เท่านั้นครับดังนั้นด้วยภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งของทางด้านทีมเยือนชีวาสปอร์ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้ครับเป็นฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างสปาร์ตักดัมปอตครับทีมอันดับ 13 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโซเวียตอฟครับทีมอันดับ 14 ของตารางซึ่งคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับโดยราคาคู่นี้เปิดออกมาเป็นที่ราคาเสมอด้วยกันครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านสปาร์ตักดัมบรอสครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปพ่ายให้กับไดนาโมมอสโกมาด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับด้านสภาพความพร้อมก่อนทำศึกวันนี้พวกเขาไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยแม้แต่คนเดียวครับจะมีแค่รอเช็คความฟิตของอเล็กเซไรบินครับว่าจะลงสนามช่วยเพื่อนได้หรือไม่ครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 3-4-2-1 ครับโดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างโอบุครอปครับที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับและแดนกลางจะใช้งานของมิคาอิกอตดิวครอปครับและแม็กคลาเชครับที่จะคอยสร้างสรรค์โอกาสและ support กองหน้าเป้าอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนโซเวนดอฟครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปเอาชนะรูบินคาซานมาได้แบบบุดวิดด้วยสกอร์ 1-0 ครับโดยในเกมนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะ2รายด้วยกันนั่นก็คือแม็กซิมคานุนิครอฟครับที่มีการบาดเจ็บครับในส่วนของรายแอนตันซินคอสกี้ครับติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้ครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 ครับโดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างเดยานรอดดอนยิบครับลงราสกอร์ในวันนี้ครับและจะมี3ประสานกลางรุกอย่างคอมบารอฟครับเดนิสโปโปวิชครับและคาบูตอฟครับที่จะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังอีกทีนึงครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านสปาร์ตักดัมบอฟครับฟอร์มระยะหลังถือว่าออกทะเลไปเยอะพอสมควรครับโดยการไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดทุกรายการครับแถมใน3เกมดังกล่าวครับยังยิงใครไม่ได้เลยครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินถึง8ประตูด้วยกันครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนโซเวดอฟครับเริ่มต้นได้ดีตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่องแล้วครับและพอฤดูกาลเปิดฉากขึ้นมาครับก็เดินหน้าเก็บคะแนนตามเป้าของพวกเขาครับจากผลการชนะ1เกมและเสมอ1เกมครับเกมรับเสียประตูเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับดังนั้นด้วยภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งของทางด้านทีมเยือนโซเวดอฟมีลุ้นมากกว่ากันครับสำหรับคู่นี้ครับ ส่วนในคู่ที่ 3 ครับเราไม่ได้มีการวิเคราะห์ครับเนื่องจากว่าเป็นทีเด็ด VIP ที่จะนำไปแจกในกลุ่มราย VIP เท่านั้นครับโดยมีระดับความมั่นใจ 80-90% ครับโดยมีสถิติย้อนหลัง 11 วันล่าสุดครับเข้าถึง 10 วันและตายเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นครับเรียกว่ารับทรัพย์กันยาวๆเลยครับนอกจากนี้ในกลุ่มราย VIP ยังมีแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสดจากเซียนต่างๆด้วยนะครับเรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครับสามารถแอดไปตามลิงก์รายที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยครับแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับขอบคุณครับ
บอลทิป VIP ตัวจริงบอลทิป VIP จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่ก็ทั่วจีนบอลทิป VIP วิเคราะห์ที่เด็ดให้แทงทุกวันอยากรวยก็เข้ามามาเป็นแกงกันจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลเดี๋ยวได้ลุ้นมันผมไม่ได้อยู่ข้างเว็บแต่เราข้างเดียวกันชีวิตดีหรูหรามีทุกอย่างเพราะบอลทิปจัดให้ทีเด็ดเงินเข้าเต็มกระเป๋าเพราะแทงไปตามสเต็ปไม่ได้บอกให้คุณเชื่อแต่ก็อยากให้คุณลองบอลทิปนี่แหละตัวจริงคนในกลุ่มเยอะมาทั่วจีนอยากจะรู้ก็ add ไลน์บอลทิป VIP จัดไปเด็ดเด็ดแล้วจะรวยไม่รู้ตัวอยากรวยก็ add มาบอลทิป VIP บอลทิป VIP ตัวจริงบอลทิป VIP จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่ก็ทั่วจีน